อ่านั่นแหละให้เห็นหน้าเลย บ้านโรงพยาบาล อ๋อวันนี้ทำบุญ ลงหลุมเลย ที่เราถ่ายวีดีโอตอนปลูกนะ อ่า
วันนี้นะคะทางนายอำเภอลาดหลุมแก้วร่วมกับท่านนายกป้อมนะคะนายกสุริยะภิรมย์พร้อมนายกอบตลาดหลุมแก้วแล้วก็กำนันตำบลลาดหลุมแก้วตลอดจนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและก็ชาวบ้านตำบลลาดหลุมแก้วทั้งหมดนะคะร่วมมือร่วมใจกันที่จะปลูกต้นกล้วย ให้เป็นแหล่งอาหารให้กับประชาชนและสรรพสัตว์ทั่วไปนะคะจำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน ต้นนะคะ
วันนี้ประทับใจมากนะคะได้มีท่านนายอำเภอและหัวหน้าส่วนมาร่วมกันปลูกต้นกล้วยในวันนี้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณประโยชน์ให้แก่ชาวบ้านที่อยู่ณพื้นที่นี้แล้วก็ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ได้เก็บกินได้ ใบก็ทำประโยชน์ได้ ลูกกล้วยก็ทำประโยชน์ได้นะคะ ก็คือได้แบ่งปันกันในชุมชนด้วย อันนี้ก็คืออยากจะขอบอกกันว่าต่อยอดจากโครงการบ้านนี้มีผลผู้คนรักกันแบ่งปันกันในชุมชนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านนายอำเภอค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเยี่ยมค่ะ